สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำเทคนิคการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนด้วย CryptoTab นะครับ ซึ่ง CryptoTab สามารถใช้งานได้ทั้งในเว็บไซต์และในมือถือนะครับ CryptoTab ถูกสร้างขึ้นมาให้ทำหน้าที่ในการขุดเหรียญสกุลเงิน BTC นะครับ โดยปัจจุบัน 1 BTC เท่ากับ 1,543,000 บาท ข้อมูลณวันที่ 7 มีนาคม 2564 นะครับ โดยกำลังการขุดในเว็บไซต์จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เท่าที่ผมเคยรู้มาต่ำสุดจะอยู่ที่ 50 แฮชต่อวินาที ส่วนมือถือบางท่านบอกว่าขุดได้น้อยกว่าคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมเองขอบอกเป็นกลางๆนะครับว่าขึ้นอยู่กับสเปคมือถือครับ โดยผมได้ทดลองใช้หลายอุปกรณ์ในการขุดผลที่เกิดคือมือถือผมเอง Note FE มีกำลังขุด 1,500 แฮชต่อวินาที ส่วนอุปกรณ์อื่นเช่น AirTag 10 Lite หรือมือถือยี่ห้อ True ที่ทุกวันนี้ขายกันมือ 2 แค่ 350 บาท ก็ยังมีกำลังขุด 1,500 แฮชต่อวินาทีเลยนะครับ ฉะนั้นผมขอสรุปนะครับว่าสเปคของอุปกรณ์มีผลต่อกำลังขุดเหรียญนะครับ และในการขุดเหรียญถ้าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เราสามารถเปิดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือเราต้องมากด Enable ทุกๆ 3 ชั่วโมงนะครับ และหากท่านใดใช้มือถือหลายเครื่องช่วยกันขุด แต่เป็นอีเมลเดียวกันเราสามารถกด Enable เพียงเครื่องเดียวก็ได้นะครับ ที่เหลือจะ Enable ตามครับ ส่วนเทคนิคที่ว่าเราสามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนได้อย่างไรนั้นก็คือการเชิญเพื่อนด้วย Link ID นั่นเองครับ โดยเราสามารถรับรายได้จากเพื่อนสูงสุด 10 เลเวล โดยแต่ละเลเวลก็สามารถรับรายได้จากเพื่อนได้สูงสุด 10 เลเวลเช่นเดียวกันครับ อธิบายแบบนี้หลายท่านคงอาจยังไม่เข้าใจ เพื่อให้มองเห็นภาพชัดขึ้น เรามาดูตัวอย่างการเชิญเพื่อนกันเลยนะครับ และมาลองดูกันว่าเราสามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนได้อย่างไรกับ CryptoTab กันนะครับ เริ่มจากมาดู Link ID กันก่อนนะครับ นี่นะครับ Link ID หากเราต้องการเชิญเพื่อนมาร่วมขุดเหรียญกับเรา สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ และเพื่อความมั่นใจว่าเพื่อนจะอยู่ในสายงานเดียวกับเรา ให้เพื่อนกด Link ID ครั้งแรกด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ แต่หากไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการคำนวณรายได้ที่ผมได้เกริ่นไว้ทีแรกว่าการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนด้วย CryptoTab นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เลยมาที่นี่นะครับ Mining Network นะฮะเราก็ไปที่ถ้าใครท่านใดเกิดอยากอ่านรายละเอียดขึ้นมาเนี่ยสามารถอ่านได้นะครับ อ่านได้เลเวล1 2 3 4 5 นี่คือการรับรายได้ของเรานะฮะเราก็ใช้วิธีการคลิกขวานะครับ กด Translate to Thai นะครับ เพียงเท่านี้ทุกท่านก็สามารถที่จะอ่านภาษาไทยแล้วก็รายละเอียดศึกษาได้แล้วนะครับต่อไปเราก็มาที่เครือข่ายการขุดกันนะครับมาถึงหน้าจอหน้านี้แล้วเขาจะบอกวิธีการเลเวลต่างๆนะฮะเนี่ยการรับรายได้ของแต่ละเลเวลนะครับ เราจะสามารถรับได้แค่ รับรายได้นะครับได้10เลเวลนะครับทีนี้ถ้าอ่านไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับภาษาอังกฤษเราก็สามารถเหมือนเดิมนะครับคลิกขวาเลือก translate to Thai ได้เลยครับเพียงเท่านี้ก็จะขึ้นมาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิธีการคำนวณนะครับคำนวณว่าคุณจะได้รับรายได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยจากการเชิญเพื่อนนะครับมาดูกันเลยนะครับจะได้วางแผนกันได้นะครับกรณีนี้ให้เริ่มต้นแบบเห็นภาพง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็คือจำนวนผู้ใช้ใหม่ที่เราเชิญนะครับแล้วก็อันนี้คือมีเพื่อนกี่คนที่เป็นผู้นำก็คือเพื่อนที่ไปแนะนำต่ออะไรเงี้ยนะฮะแนะนำเชิญเพื่อนต่ออะไรนะฮะก่อนอื่นผมจะให้มองเห็นภาพง่ายๆก่อนเลยคือเริ่มจากเช่นถ้าเราเนี่ยเชิญเพื่อนหนึ่งคนนี่นะเชิญเพื่อนหนึ่งคนแล้วเชิญแล้วเพื่อนคนเนี้ยเชิญใครไม่ได้เลยเราก็คำนวณเลยนะฮะดูเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับเขาจะบอกว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยจะได้ประมาณเราจะได้นะฮะประมาณ1ดอลลาร์1 US ดอลลาร์นะฮะนี่นะก็คือได้ที่ 15% แต่ละเลเวลจะบอกไว้นะครับว่าเราได้รับรายได้จากแต่ละเลเวลเท่าไหร่นะจะเป็น 15 เป็น 10 เป็น 5 เป็น 3 ลดหลั่นกันลงไปนะครับจนถึงเลเวลที่ 10 นะฮะกรณีนี้เกิดว่าเราเชิญเพื่อน1คน1คนเนี่ยเขาก็เชิญใครไม่ได้เลยแต่เขาก็คุณเขาปกตินะฮะเราก็จะได้อยู่ที่1ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์จากเพื่อนคนนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้1คนดูดีนะครับเชิญเพื่อนได้1คนนะครับแล้วเพื่อนคนเนี้ยก็ไปเชิญเพื่อนได้อีกนะครับเป็นทอดไปยาวจนถึงเล10เลเวลเลยนะฮะยาวไปเลยนะฮะเราก็จะได้1ดอลลาร์เหมือนเดิมนะครับโอ้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะนี่เลเวล10ก็ยังเหมือนเดิมนะเพราะมัน มองคือเขาเรียกอะไรเลเวลตั้งแต่2 3ขึ้นไปถึงเลเวล10เนี่ยมันน้อยมากนะฮะเนี่ยมันน้อยมากอันนี้ก็คือกรณีนี้ก็คือเราเชิญเพื่อน1คนไอ้เพื่อนคนนี้ก็สามารถเชิญเพื่อนได้อีก1คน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 นะฮะไปเรื่อยๆนะฮะก็ได้เท่านี้นะครับ ต่อไปแล้วถ้าเกิดเราเชิญเพื่อนได้2คนล่ะนี่นะครับถ้าเราเชิญเพื่อนได้2คนแล้วเพื่อน2คนนี้ก็สามารถเชิญเพื่อนได้อีกคนละ1คนเราก็ดูนะฮะรายได้นี่นะครับเราก็จะได้เดือนหนึ่ง3ดอลลาร์นะฮะเดือน3ดอลลาร์นี่นะฮะ2คนเราเชิญเพื่อนได้2คนเพื่อน2คนนี้ก็เชิญเพื่อนได้คนละคนนี่นะก็เลยกลายเป็น2ที่เหลือก็ได้2 2เหมือนกันก็คือชั้นต่อไปเขาก็เชิญได้คนละ1 1 1 1นะคนละ1 1 1 1ยาวนะครับจนถึงรุ่น10นะครับยาวไปเลยนะต่อไปถ้าเกิดเราเชิญเพื่อนได้3คนนี่นะฮะเชิญเพื่อนได้3คนแล้ว3คนเนี้ยก็ไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละ1นะคนละ1ดูดีนะครับนี่นะครับเริ่มเพิ่มแล้วนะฮะรายได้ต่อเดือนของเรากลายเป็น4ดอลลาร์เห็นไหม4ดอลลาร์กลายเป็น4ดอลลาร์นะฮะเนี่ยนะครับก็คือเพื่อน3คนเนี้ยเข้าไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละ1นะฮะก็คนละ1คนละ1คนละ1อะไรเงี้ยเราก็จะได้อยู่ที่4ดอลลาร์นี่นะเดือนละ4ดอลลาร์โอเคนี่ดูมองประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก็คือเราเชิญเพื่อน3คนนี่นะเชิญเพื่อน3คนเพื่อน3คนเนี้ยก็ไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละคนนี่นะอีกคนละคนก็เป็น3คนและ3คนเนี้ยก็เชิญเพื่อนอีกคนละคนก็เป็น3คนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยยังไม่มีเกิดขึ้นนะยังมองไม่เห็นผล ต่อไป เราก็มาดูต่อไปถ้าเพื่อน 3 คนนี้เชิญเพื่อนได้อีกคนละ 2 คนนี่นะคำนวณจะเริ่มเพิ่มนะฮะดูให้ดีนะครับเนี่ยถ้าเราเชิญเพื่อนได้ 3 คน และเพื่อน 3 คนเนี่ยไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละ 2 นี่นะฮะเราเชิญเพื่อนได้ 3 คน แล้วเพื่อน 3 คนเนี่ยไปเชิญได้อีกคนละ 2 ก็เลยกลายเป็น6นะฮะกลายเป็น 6 อีกคนละ 2 เป็น 12 อีกคนละ 2 คนละ 2 2 ไล่จนถึงเลเวลที่ 10 เราก็จะได้รายได้อยู่ที่ 33 ดอลลาร์แล้วนะครับ 33 ดอลลาร์นี่นะการคิดนะฮะดูดีนะการคิดอ่ะต่อไปแล้วถ้าเกิดว่าเราเชิญเพื่อนได้ 3 คน แต่เพื่อน 3 คนเนี้ยไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละนะครับ คนละ 3 คน ดูดีนะครับ เราเชิญเพื่อนได้ 3 คน แต่เพื่อน 3 คนเนี้ยไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละ 3 คน ก็จะกลายเป็น3คูณ3ก็เป็น 9 นะครับ9คูณ3ก็ 27 27คูณ3 81 คือจะคูณ 3 3 3 3 3 ไปเรื่อย จนครบเลเวลที่ 10 นะครับ รายได้ก็อยู่ที่ 425 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตอนนี้ต่อไป ถ้าเพื่อน 3 คนนี้ไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละ 4 คน ก็คือ 3 คนนี้นะครับ สามารถไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละ 4 คน แล้วเพื่อนทั้ง 4 คนรวมถึงตัวเองด้วยเนี่ยทำงานช่วยขุดอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำด้วยความขยันขันแข็งเราดูนะครับเราคำนวณรายได้ดู ปรากฏว่าดูนะครับนี่นะฮะ3คนเชิญไปเชิญได้คนละ 4 คน จะกลายเป็น3คูณ4ก็คือ 12 12คูณ4 48 48คูณ4 192 192คูณ4 768 ไล่มาจนถึงเลเวลที่ 10 ก็คือเลเวลที่เราสามารถรับรายได้ได้นะฮะถ้าเกิดเกินไปเป็น 11 เนี่ยเราก็ไม่ได้นะครับ ได้แค่ 10ทีนี้รายได้ต่อเดือนดูดีนะฮะได้มาเป็น 3,910 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ลองดูนะครับว่าตกเป็นเงินไทยแล้วกี่บาทนะครับ นี่ครับนี่นะครับ 3,910 ดอลลาร์สหรัฐ พอเป็นเงินบาทเสร็จปั๊บแปลงนะครับ ก็เท่ากับ 119,510.61 บาทนะครับ ก็คือ 119,510 บาท 61 สตางค์นะฮะ นี่นะครับที่ผมบอกว่าเราสามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนได้ด้วยCryptoTab นะฮะด้วยการเชิญเพื่อนนะครับนี่ครับดูให้ดีนะครับ เราแค่เชิญเพื่อนแค่ 3 คนนี่นะฮะแค่3คนเอง แต่ถ้าเกิดไอ้3คนนี้นะฮะ3คนนี้ไปเชิญเพื่อนได้อีกคนละ4เห็นไหมเชิญได้เพื่อนเองคนละ4แล้วก็เป็นเช่นนี้เลยไปก็คือคนพวกนี้4คนนี้ก็ไปเชิญได้อีก 4 4 4 4 4 4 4 ยาวๆๆเลยจน10เลเวลเลยเนี่ยเราก็จะได้ต่อเดือนเท่านี้เลยนะครับ ก็คือ 100,000 เลยนะฮะ119,510 บาท 60 สตางค์เลยนะฮะโอเคครับ ก็จบนะฮะจบวิธีการคำนวณหรือเทคนิคนะฮะของการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนนะฮะด้วยCryptoTab นะครับ สุดท้ายนี้หากท่านใดสงสัยว่าทำไปแล้วได้เงินจริงไหม สามารถดูหลักฐานการจ่ายเงินได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ